รายได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทถึง หกร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อวัน ปฏิบัติงานในคลังสินค้าสนามบินสุวรรณภูมิรับทั้งชายและหญิงนะฮะรอบนี้จะมีสัมภาษณ์วันที่ สิบสาม กันยายนที่ถึงนี้นะฮะเริ่มสัมภาษณ์ แปดโมง สัมภาษณ์เสร็จสัมภาษณ์ผ่านนะฮะอบรมตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กันยาถึง ยี่สิบสี่ กันยายนนะฮะอบรมเสร็จก็สามารถเริ่มงานได้เลย ลักษณะงานทำอะไรบ้างนะครับ ก็คอยตรวจตรวจสอบสินค้าที่อยู่ภายในคลังสินค้า ตรวจสอบรถขนส่งสินค้านะฮะ แล้วก็ อยู่ป้อมแลกบัตรนะครับสำหรับผู้หญิง แล้วก็สำหรับผู้ชายก็คอยโบกรถภายในลานจอดคลังสินค้านะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะคุณสมบัติรับผู้ชายอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีจนถึง ห้าสิบ ปี ส่วนผู้หญิงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีจนถึง สี่สิบห้า ปีอ่าผู้หญิงรับส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ขึ้นไป ส่วนผู้ชาย หนึ่งร้อยหกสิบ ขึ้นไปนะฮะวุฒิการศึกษาม สาม ขึ้นไป สวัสดิการนะฮะก็จะมีเบี้ยเลี้ยงฝึกอบรมจ่ายทุกวันนะฮะมีสามารถเบิกค่าเดินทางคืนได้นะฮะใครที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ ก็ให้เก็บตั๋วรถไฟ เก็บตั๋วรถทัวร์ไว้ด้วย ใครที่ มารถแท็กซี่นะฮะ จะสามารถเบิกคืนได้สูงสุด ห้าร้อย บาทนะฮะให้ถ่าย ป้ายทะเบียนรถตู้ไว้เอ้ยให้ถ่ายป้ายทะเบียนแท็กซี่ไว้ด้วยนะฮะแล้วก็ถ่ายวิดีโอมิเตอร์รถนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะก็จะมีบ้านพักให้ฟรีสองเดือน ในห้องจะมีเบาะนอนมีพัดลมให้ส่วนหมอนและผ้าห่มให้ทางผู้สมัครหรือว่าพนักงานเนี่ยเตรียมมาเองนะฮะ ก็ฝึกอบรมฟรีนะฮะมีอาหารระหว่างฝึกอบรมด้วยนะครับ อบรม สิบ วันเนี่ยจะแบ่งเป็นภาคทฤษฎี ห้า วัน แล้วก็ภาคปฏิบัติอีก ห้า วัน ภาคทฤษฎีจะยังไม่ได้รับค่าจ้างนะครับ แต่จะมีอาหารมื้อเที่ยงเลี้ยง แล้วก็ทางบริษัทจะเริ่มจ่ายค่าจ้างในช่วงที่อบรมภาคปฏิบัตินะฮะ เงินจะออกทุกวันที่ สิบห้า แล้วก็ สามสิบ กรุงไทย เงินเบิกล่วงหน้าอ่ามีเงินเบิกล่วงหน้าให้ด้วยนะฮะถ้าทำงานครบ เจ็ด วันนะฮะ สามารถเปิดบัญชีแล้วก็ เอ ที เอ็ม ฟรีนะฮะมีประกันสังคมประกันอุบัติเหตุ แล้วก็ตรวจสุขภาพประจำปีฟรีนะฮะเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะฮะรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทต่อเดือนทำงาน หก วันหยุด หนึ่ง วันต่อสัปดาห์นะฮะจะมีทั้งหมด สอง กะกะเช้าเข้างานตั้งแต่ แปดโมงเลิก สองทุ่มกะดึกเข้า สองทุ่มเลิก แปดโมงเช้านะฮะทำงาน หก วันหยุด หนึ่ง วันต่อสัปดาห์ แล้วก็เปลี่ยนกะทุกสัปดาห์นะฮะหรืออาจจะ สอง สัปดาห์เปลี่ยนกะครั้งหนึ่งนะฮะชุดก็หล่อๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆรปภชายนะฮะ ใส่หมวกแก๊ปนะฮะ เสื้อเชิ้ตแขนยาวนะฮะพับแขนขึ้น แล้วก็รองเอรองเท้าคอมแบทนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะลักษณะการแต่งกายนะฮะค่าชุดเท่าไหร่นะฮะก็ประมาณอ่าประมาณ สองพัน บวกลบนะฮะแล้วก็ทางบริษัทเนี่ยจะหักค่าชุดในเงินเดือนนะฮะจะแบ่งหักไม่ได้หักครั้งเดียวนะฮะ อ่าแบ่งหักแบบประมาณว่าวีคละห้าร้อยประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่งเขาจะคอยแจ้งในเรื่องพวกนี้นะฮะอีกทีหนึ่งในช่วงที่อบรมนะฮะโอเคนะครับก็จะมีสัมภาษณ์วัน ที่สิบสามกันยายนที่จะถึงนี้นะครับอบรมวันที่สิบสี่กันยาถึงยี่สิบสี่กันยายนนะฮะรีบเลยนะฮะเปิดรับเพิ่มแค่สิบคนเท่านั้นนะฮะแล้วก็รปภ.ประจำสนามบินดอนเมืองก็รับนะฮะ สนามบินดอนเมืองจะอยู่ตรงฝ่ายช่างการบินไทยนะฮะ ส่วนรปภ.ประจำสนามบินสุวรรณภูมิจะมีสัมภาษณ์ที่กิ่งแก้วซอย สี่สิบทับสอง นะฮะเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะฮะหรือจะกดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ผมจิ้มลิงก์เข้ามาสมัครพูดคุยได้เลยนะฮะมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้และอย่าลืมกดปุ่มหัวใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆและหน่วยงานใหม่ๆจากทางผมนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ให้กับญาติพี่น้องที่เขากำลังตกงานว่างงานอยู่ตอนนี้นะฮะเพื่อเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม Ta Sarawut สวัสดีครับ